ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เจอกับพี่ปุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ boy autogroup สาขารามคำแหงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เรียกไว้ว่าเรามีโปร พิเศษ ฉลองเปิดสาขาใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ปุ๊กจะมาแจ้งว่าเรามีโปรอะไรบ้างนะคะค่ะก็เดี๋ยวพี่ปุ๊กพามาชมคันนี้เลยนะคะสำหรับ Mazda สอง นะคะ หนึ่งจุดสาม เอส พี ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาแลมโบคันนี้เลย สวยกริบมากๆ สภาพป้ายแดงเลยพูดได้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟอ่าแบบ โปรเจคเตอร์เลนนะคะ แบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ พร้อมกับไฟอ่า daytime running light นะคะ นี่สวยงามมากๆ กระจังหน้าก็เป็นโฉมใหม่แล้ว นี่เป็นอ่าสีดำอย่างนี้เลยนะคะ คันนี้เรียกว่าได้ชุดแต่งได้ครบเซตเลยนะคะ สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะ คันนี้ก็ไปดูในส่วนของล้อก็จะเป็นขอบสิบห้านี่ล้ออัลลอยสวยๆเลยขอบสิบห้ายางก็ใหม่กิฟเลยนี่ ครับ สวยงามแล้วเขาเรียกว่าได้ออปชั่นครบอยู่แล้วสำหรับ เอส พี ตัวท็อปคันนี้นะคะ ถ้าออกห้างอยู่ที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นนะคะ แต่ว่าที่บอยขายแค่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน ประหยัดไป สองแสน กว่านะคะ ใครที่ เขาเรียกว่ารายได้ประมาณ หมื่นแปดพัน ก็สามารถซื้อคันนี้ได้คนเดียวเลย ไม่ต้องร่วมไม่ต้องค้ำนะคะ ก็ใครที่สนใจก็ มาติดต่อที่พี่ปุ๊กได้ เดี๋ยวเรามาดู สภาพรถโดยรอบสวยๆเลยนะคะ นี่ รถที่ร้านนะคะ เรียกได้ว่า เรามีการตรวจสภาพให้จากบริษัทกูอินสเปคชั่นนะคะ ซึ่ง ตรวจให้ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ ไม่ชนหนัก ไม่น้ำท่วม ไม่ไฟไหม้ ประกันเลขไมล์แท้ โครงสร้างเดิมตัวถังเดิมแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นการันตีคุณภาพว่ารถมือสอง เราได้รับการรองรับการออกมาใบเซอร์ให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพของรถนะคะ ค่ะก็ โปรโมชั่นจุกๆแล้ว แล้วก็เขาเรียกว่าคุณภาพรถนะคะ ในส่วนของ พื้นที่บริษัทของเรานะคะ กว้างขวางมาก พื้นที่กว่า หก ไร่นะคะ มีรถกว่า สามร้อย คันนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าฉลองสาขาใหม่ เราก็มอบโปรจุกๆไปให้ตั้งแต่ตอนต้นที่พี่ปุ๊กแจ้งแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนของอ่าลูกค้าที่ไม่สะดวก มาดูรถ ลูกค้าที่ไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการส่งรถฟรีนะคะ แล้วในส่วนของอ่าไฟแนนซ์ก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษของเราก็เริ่มต้นจุกๆเลย สองจุดสามเก้า นะคะ ใครที่สนใจ อยากแวะมาดูมาลองขับก็เชิญได้นะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กตบท้ายนิดนึงในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเขาเรียกว่าช่วยผ่อนลูกค้าถึงสามงวดนะคะ แล้วก็ในส่วนของโปรลดดอกเบี้ยก็ลดตั้งแต่ ยี่สิบ สตางค์จนถึง สี่สิบ สตางค์อันนี้ลูกค้ารับเงินกลับบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็โปรเดิมๆของเราไม่ว่าจะเป็นขัดสีเคลือบแก้วถ่ายน้ำมันเครื่องให้ หนึ่งหมื่น โลรับประกันเครื่องและเกียร์หนึ่งปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน แล้วก็ที่สำคัญก็ยังเติมน้ำมันให้เต็มถังกลับบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ ร้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับสอง นะคะ รามคำแหงนะคะ หาง่ายติดถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่มีรถเก่าอยากมาเร่งแลกรถใหม่ เราก็มีบริการเทิร์นรถให้ในส่วนของราคาคันเดิม ราคาคันใหม่ก็ปิดจบให้เลยนะคะ ใครที่สนใจเดี๋ยวก็ฝากติดตามพี่ปุ๊กด้วยนะคะ ในส่วนของเบอร์เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะให้ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube TikTok นะคะ ก็เพจร้านหรืออะไรเงี้ยก็ติดต่อได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะมีโปรอะไรดีๆ รถคันไหนมานำเสนออีกก็ติดตามในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ